สบายดีเด้อพี่น้อง พบกับช่องเป้บ่าวลาวบ้านนาคือเก่าเด้อ ตอนนี้บ่าว เป้กะสิลงบุ่งนาพี่น้อง สิไปหาหน่อไม้กับคุณแม่ สิไปสับหน่อไม้ไผ่พี่น้อง หน่อไม้ไผ่มาเฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ เพราะว่าหน่อไม้ดองบ่าว เป้ก็ได้แล้ว ยังแต่หน่อไม้ส้มสิเฮ็ดไว้กินยามแลงพี่น้องเอ้ย มากับคุณแม่ ถ้าน้องดอนออกมา มีเห็นออกมาจักเทื่อพี่น้องเอ้ย เลยต้องได้มากับแม่ สองแม่ลูกพาหาอยู่หากินมื้อนี้ ก็สับกอหน่อไม้ไผ่แถวบุ่งอะพี่น้อง หลายกออยู่ เห็นบ่แม่ อ้าว เปิ้นแฮงมันไว้ หาหน่อใหญ่ๆ นะแม่เอ้ย เบิ่งพี่น้อง แหนงหน่อไม้ไผ่หลายๆ มันออก ได้บ่แม่ ได้บ่ ตอนนี้คุณแม่ก็เอาหน่อไม้อยู่ หน่อไม้ซางใบเบิ่งพุ้น แหนงมันน่ะ แซ่บนะแม่ แกงแหนงหน่อไม้ไผ่เนี่ย นะ ตกพุ้นล่ะ เที่ยวมาแม่ เอา วันนี้มาดูคุณแม่บ่าว เป้สับหน่อไม้นะ เด้อพี่น้องเด้อ นี่ได้หน่อหนึ่งแล้ว เอ้ยเยอะ ไปเฮ็ดหน่อไม้ส้มพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหน่อไม้ส้มไว้ ตำใส่แกงปลาบ่ หรือหยังบ่ กินกับเมี่ยงกล้วยตานีหรือเมี่ยงหมากกระถิน แซ่บพี่น้องเอ้ย หน่อไม้ส้ม ว่าแม่อยู่เทิงหน่อใหญ่แล้วแม่ น้ำลายหน่อไม้ไผ่นี่พี่น้องเอ้ย ได้บ่แม่ ได้บ่ แต่ว่าดูง่ายๆ หนึ่งตัวนี้ ช่วงนี้หน่อไม้มันก็หลายแน่พี่น้องเอ้ย หน่อไม้ไผ่มันออกแหนงพร้อม ลำยาวพร้อม กกพร้อม สมปี แม่เฒ่าเนี่ยสับหน่อไม้มีเป็น <laughs> ไปสับเบิ่ง มาเปลี่ยนกันเป็นตากล้องหาสองแม่ลูก <laughs> ไปหาดงง่ายๆ ยังเอาไม่ได้อยู่ ตีลงทัดน่ะ ยังจะจกเอาอยู่บ่ มักเลิก
คือเอาตัวมันๆ ออกมา
<laughs> ว่าจะเอามา นี่หน่อใหญ่ๆ เลย ก็ได้หน่อไม้สามหน่อ สองหน่อ ก็เนาะ เอา ได้ ยังมีกุดนะ เออ ตักลงมา เอาเนาะ <laughs> แม่เป็นผู้สับ ลูกเป็นผู้เก็บ บ่าวเป้เห็นหน่อไม้โดงใหญ่ๆ พี่น้องอยู่นี่ เห็นข้อยบ่แม่
เห็นดอก
สบายดีเด้อพี่น้อง ตอนนี้แม่บ่าวเป้เป็นตากล้องให้เด้อ สองแม่ลูกหาหน่อไม้ยามแลงมื้อนี้ <laughs> จับนิ่งๆ เลยแม่เด้อ <laughs> วันนี้ให้คุณแม่มาเป็นตากล้องให้นะทุกคน บ่าวเป้สิได้หน่อไม้หมานอยู่บ่ แม่เป็นตากล้องเด้อ แม่เจ้ามาสับอยู่บ่แถวนี้แม่
มันคนละสับนะ ให้แล้วมันตัวมันอันนั้น
เอาบ่ตัวมันเอาแนงนี่กะ
แนงก็เอาเด้อ เอ็ดหน่อไม้ส้มเป็นตัว
นี่เบิ่งแม่ ลูกสาวจะสับหน่อใหญ่ๆ ยาวๆ โลด แม่บ่าวเป้สับย่านเพิ่นเมื่อยไม่ได้ใจพี่น้องเอ้ย เลยเป็นแม่เป็นตากล้องบัดนี้ เอ้า บัดนี้ได้เอาบ่แม่โดมบัดนี้กะ เอ็ดหน่อไม้ส้มมีจำเป็นต้องเอาหน่อไม้ข่าหน่อยเนาะ
เออ
เอาแนงเอานั่นมันก็ได้เนาะ หน่อไม้ยายกับตาเด้ อ้อ แฮงหลายแล้วเดี๋ยวนี้แม่เอ้ย บ้านเพิ่น
มันสิหน่อไม้ปลูกมันก็ออกแล้วมันดินมันชุ่ม
ดินมันชุ่มตลอดนะแม่เนาะ ยามแล้งก็กินหมดปี ตาเพิ่นนะ ก็สับได้สามหน่อนะ เอาบ่แหนงมันก็แม่
เป็นเพื่อเอ็ดหน่อไม้ส้ม
มาหาหน่อไม้อยู่บุ่งนากับคุณแม่เด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ เบิ่งข้อยสับนี่เห็นนะ คุณแม่เป็นตากล้องให้
ตัวให้อยู่ห้าคนไม่ออกมาเอา
แม่โด่งนะเนี่ย เอาโด่งตัวนะ ขึ้นสูงๆ นะ
มันไม่ขึ้นสูงปานใดก็สับเอา มันก็ลงสไลด์ก็ได้
เบิ่งไปส่องเบิ่งก่อน ซับได้บ่แม่
คันมันสูงมันกินมันไม่ลงใช่เด้อ
ดอกมันสู้อะไรล่ะตัวนี้
มันแคบมันเนี่ยนั่นนะ มันหก
โอ้มีเอาไหมมันสู้
โอ้ตัวชับมันนะเนี่ย
เออชับยังมีทางหน้าทะ ใช้มันซื่อๆนี่พี่น้องหน่อไม้บ่าวเป้ เห็นค่อยบ่แม่
เห็นบ่
<laughs> นี่ลงเมืองเชื่อหน่อไม้แน่นี่ นี่เห็นบ่หน่อไม้บ่าวเป้ซับนี่พี่น้องเอ้ย ต่างกันบ่กับแม่บ่าวเป้ซับนี่ มันก็ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ย มันก็ลอกมา ได้ยินเสียงโง่บ่าวเป้บ่อยู่บุงหนา
โง่นั่นแหละ
โง่เฮานี่แหละปีเบิ่งก่ออยู่นั่นนี่แม่ นี่แหละ ได้แล้วปกหนึ่งเลยเนาะ
ได้แล้ว
ไปเบิ่งก่อตัวนั้นดิ
กับกระปุกน้ำสะอาดนั่น
พยาวได้บ่แม่ โอ้ ฝนจะตกมาได้นี่
โอ้ยโง่ก็จะกินหน่อไม้และไม้นะเว้ย
<laughs> มันเห็นมันเยอะอะไรตรงไหน ฮ้อนเหรอเด้อ การเบิ่นฮ้อนนะ
เฮ้ยเฮ้ย โอ้นี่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 
โย่
นี่
<laughs>
เจ้านี่ก็ดื้อเด้จะกินหน่อไม้อีกนะ
หน่อไม้บ่าวเป้เต็มกระตาแล้วพี่น้อง เบิ่งนี่พี่น้องเอ้ยนี่
โอ้
หาสามก่อสี่ก่อ
เต็มกระตาแล้วเด้อ
ไปแม่ไปเบิ่งข้างคนนี้ไป ก็มาโง่กินหน่อไม้ ไปแม่ ข้างนี้เห็นบ่ โง่ก็ เห็นพระเจ้าแล้วก็ตาตั้ง
มันเยอะหน่อไม้เจ้านั้นนะ
คือแต่เกิดตุ้มพี่น้องเอ้ยไปซับหน่อไม้แป๊บเดียว ตอนนี้ก็ฮอดเทงแล้วเด้อพี่น้องเด้อ หน่อไม้ก็ได้หลายเติบ โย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  ไปซับแป๊บเดียวพี่น้องเอ้ยอยู่บุงหนานี่ แม่ตกละ แกะแกะแม่ หาพาหน่อไม้ได้เติบหน่อไม้เนาะ ก่อนไม้ไผ่นะกะ3-4ก่อในบุงหนาพี่น้องเอ้ยก่อไม้ไผ่บ่เปลี่ยนมีลายไปซับมาเทื่อละน้อยมาเอ็ดได้เทื่อละปุกละปุกก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อกระปุกน้ำสะอาดตุกน้อยๆพี่น้องเอ้ย ป้ามีฝนจะตกกันแล้วนี่นะ
<laughs>
บ่าวโหลดมีห้าวมาบ่เนี่ยก็ไปเทียมของคุณนะ
มันเสกมัน
บ่มันก็เอ็ดได้หรือไม่เนาะ
เออ
ลองนี่
ฝนตกมันเป็นเท่าหมาแล้วมัน
ตั้งแล้วยามมันนอนนะ
มันแต่ก็มันยังหนองมันออกมันหึงแล้วมันไม่ออก
เขาจะมันนอนนาเนาะ ผ้าพุทธหลบมาแล้ว โอ้ยเย็นเด้ เย็นเด้
มันนั่น
เป็นอะไรพี่น้อง มือกล้องไม่ตั้งแต่บ่าว เป้ตั้ง YouTube มากับครั้งแรกให้แม่จับกล้องให้พี่น้องเลย <laughs> ฉันนี่ยังกับขอโทษหลายๆเด้อเพราะว่าน้องสาวบ่ได้ออกมา
คน
มีเสียง หลบแผงดิแม่
โอ้โหไม่
<laughs> คาตั้งกล้องกันเลยสิไป เอาพี่น้องคลิปนี้กับภาพไว้ซ้ำนี่เด้อก่อนอื่นก็ขอมกขอบคุณพี่น้อง FC รายที่หักแพงที่เข้ามารับชมช่องบ่าว เป้แล้วก็พี่ก้อยเบาหลดเบาขูดนำด้วยพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าไปแล้วสบายด
สีบาย
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย บื้นพี่ละพี่น้องบ่าว เป้ยังให้เสื้อกระตุก เฮ็ดหน่อไม้ส้มน่ะเฮาต้องเลิกใส่น้ำเกลือก่อนบ่แม่
แช่น้ำ น้ำแข็งเนี่ยมัน
ปลาคาตะกล้องมันจะล่มแล้วแม่
อ่า อ่า
นี่เพิ่นก็ย่อ
เนี่ย ตลาดแตกแล้วก็งามแล้ว
เอาไม้ไปหากับแม่เพิ่น